สวยขึน้นไงบาคางคะก็ได้ทาจมูกใหม่คะ่ะเหมือนอัพหน้าใหม่มีแต่คนทักว่าไม่ใช่หมอปลายแล้วดีใจมากคะ่ะซึ่งคุณหมอบีเป็นคนทําให้นะคะแล้วก็ที่ผู้จองแจ้งวัฒนาคะ่ะดูแลปายตั้งแต่ความกลัวครั้งแรกนะคะที่ไม่กล้าทําคิดแล้วคิดอีกว่าจะทําดีหรือไม่ทําดีนะคะสุดท้ายก็ คุณหมอคอนซัลท์ให้จนที่นี่แหละเป็นที่ที่ไปคิดแล้วว่าไปมันต้องินไปเกาหลีนะคะแล้วก็ได้ทาที่นี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะช้าม,มากกว่านี้เพราะว่าเราดูรีวิวของที่อื่นใช่ไหมคะที่เขาหน้าบวมๆกันอะไรอย่างนะะี้ค่ะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยของไปช้าแค่สองวันจมูกตอนนี้ก็คือระยะเวลาหนึ่งเดือนกับประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะคะก็คือเข้าที่แต่งหน้าได้เรียบร้อยทํางานได้เนะะี้ยค่ะก็เลยบอกว่า ตนนี้มีความสุขมากใช่ขอบคมมีความสุขมากสนใจในการทำแากวามดวงรองค่ะก็ตอนแรกดูว่าจะทําวิธีไหนอะไรแบบนี้คะ่ะแต่พอได้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็แนะนําว่าควรจะทําแบบนี้แล้วก็ควรจะดูแลตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคะ่ะซึ่งคุณหมอก็แ,แอบออกแนวขูน่นิดนิดเนาะบอกว่าให้ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอพอพอดูแลแบบ ไปคอนซัลที่อื่นคุณหมอไม่พูดแบบนี้ยุให้ทําอย่างเดียวแต่พอมาที่นี่คุณหมอให้ข้อมูลแบบละเอียดมากๆก็เลยตัดสินใจว่าที่นี่แหละที่ปูจองแจ้งวัฒนะกับคุณหมอบีนี่แหละคือคุณหมอที่ปายจะทาด้วยคนะ่ะคุณหมอให้ความให้คำปรึกษายังไงบ้างไม่ท่า,<อ>ทายความกลัวของเขาในคำปรึกษาที่จะให้กับคนไข้จริงๆแล้วสำหรับกรณีของหมอปายแล้วก็ทุกท่านนะครับนะก็คือในเรื่องของข้อเท็จจริง แล้วก็ในเรื่องของการดําเนินการรักษาว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับปกติแล้วในส่วนของจมูกของคนเราทุกคนเนี่ยมันไม่เท่ากันหรือว่ามันโอเคมีข้อที่จะต้องมีการแก้ไขยอยู่บ้างอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็เราจะต้องเข้าไปที่ปัญหานั้นๆที่เป็นปัญหาจริงๆแล้วก็ในความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นอันนั้นก็เลยคุยไปให้คุณหมอปลายทราบหมอปลายก็เลยกลัวน,นิดหน่อยนะครับนะแต่ส่วนสําหรับเทคนิคที่เราใช้ก็คืออันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ ใช้เป็น B เทคนิคสําหรับ B เทคนิคเนี่ยโอเคก็ก็ต้องอนอกออาจจะต้องสอบถามก่อนว่าใครทราบบ้างครับว่า B คืออะไรครับมีใครทราบไหมมีของระวัลไหมครับผมโอเค c โ o บอกว่าจะให้โบท็อกใครตอบได้คนนั้น <Bot ox S 1> โบท็อกหนึ่งร้อยอยู่เลยครับเมาทั่วหน้าเลยค่ะอะไรนะครับ <c oughs> บูจองใช่ไหมครับ ยังไม่ใช่ครับนะครับท่านต่อไปครับโบทองนะครับคำถามอะไรนะคำว่าบีย่อมาจากอะไรผมใช้บีเทคนิคอะโอ้เก่งมากครับผมไ็ได้แล้วนะครับโอเคโบทองหนึ่งร้อยอยู่ครับเอให้น้องดูลเสริมในเรื่องของบุคลิกอยวให้น้องดูแลนะคะมาแล้วก็คือ ถ้าเราใช้ในส่วนของบีเทคนิคเนี่ยคำว่า b ีมาจากบา l a n ซ e ซึ่งคำว่าบ a l a n c e ในภาษาไทยก็คือสมดุลทำให้ในส่วนของโครงหน้าหรือว่าในเรื่องของทั้งโครงกระดูกทั้งสภาพผิวทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรพวกนั้นมันสมดุลกันในเรื่องขององค์ประกอบในเรื่องของตาหูจมูกปากคางซึ่งส่วนนี้ก็คือเป็นโหงเหงงโห่งเหงงหนึ่งนะครับทำให้รับเข้ากันใช่ไหมครับอาจารย์ ส่ในะใช่ส่วนนั้นก็คือทําให้ได้ทั้งในเรื่องของโงเฮงแล้วก็ได้ในเรื่องของความสวยงาม่มด้วยนะครับในส่วนนี้อย่างที่คองหมอปายเขาความกลัวอะไรครับที่เราทําให้เขาใจลอยหยอกทัความกลัวความกลัว,ว,วตอนแรกที่มาคุยในเรื่องของอโอเคก็เรื่องของบาลานซ์นะครับเรื่องของสมดุลเพราะพอดีขอโทษนะครับอาจารย์คือจมูกของอาจารย์หมอปายตอนแรกแบนหน่อย แบ,แบนพอสมควรเลยใช่ไหมครับผม<ช>โอเคแล้วก็มิติในเรื่องของการเข้ากับหน้าผากกับแก้มเนี่ยค่อนข้างยังไม่บาลานซ์กัน<ม>ก็เลยจําเป็นที่ต้องเสริมเสร,เ,สรเสริมในเรื่องของตัวทับในเรื่องของจมูกทําให้มันสูงขึ้นแล้วก็ตรงปลายให้ดูเด่นขึ้นนะครับ่งในวันสดุที่ทาเนี่ยครับผมซิลิโคนซิลิโคนนี่เราใช้ตัวซิลิโคนที่อยอยรับรองครับผมนะครับนะส่วนของตัวปลายจมูกทีนี้ปลายจมูกมันจะมี2ทางเลือกคือซิโคน แล้วก็กระดูกระังกั้นจมูกแล้วก็กระดูหูนะครับทีนี้ถ้าเกิดใช้ตัวซิโคง,งทีนี้ซิโคงก็ขึ้นอยู่กับความต้องการถ้าเกิดต้องการโด่งมากๆหรือว่าโอเคประมาณหนึ่งเนี่ยเป็นสายฝอเลยอันนั้นก็อาจจะต้องโอเคซิโคง,งแต่ว่าถ้าเกิดสงสัยต้องการความเป็นธรรมชาติในเรื่องของความสมดุลในเรื่องของโอเคขึ้นมานิดหน่อยเพื่อปรับโครงหน้าซึ่งสวยอยู่แล้วก็ทําให้โอเคมีมิติมากขึ้นตรงจุดนั้นก็เลยเลือกในส่วนของการใช้ กระดูอ่อนหูกับกระดูอ่อนผนังกั้นจมูกครับเดี๋ยววิทีมองฟ้าบอกว่าทำเสร็จไม่ช้ำคือเดือยสองวันถึงไม่มีรอยตรงนี้เป็นลักษณะของออเรื่องของการปรับความสมดุลในเรื่องของการอันนี้อาจจะหนึ่งก็คือในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของหัตการแล้วก็ในเรื่องของผมใช้คำว่าเชนเจอร์ก็คือในเรื่องของค่อนข้างปานนิดหน่อยในการทำนะครับนะ เพราะงะั้นถ้าเกิดสมมติว่าใช้องค์ประกอบรวมพวกนี้อาการบวมช้ำมันก็จะน้อยหน่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือซักประวัติให้ดีว่าคนไข้มีโรคประจาตัวอะไรหรือเปล่าเพราะบางทีผิวบางแล้วก็อย่างเช่นในฝรั่งแล้วก็ในเรื่องของมีโรคประจาตัวอย่างเช่นเลือดอ่อนง่ายหยุดยากเลยพวกนี้โอกาสบวมช้าเขียวก็จะเยอะกว่าคนอื่นตรงจุดนั้นก็ต้องให้รายละเอียดแล้วก็พิจารณาในทุกจุดอย่างความโดมนี่คือหมอเลือกเองหมอไปเลือกเองรมอหมอเลือกครับอ่า ผสมผสานกันครับก็คือคุยกันก่อนอย่างละเอียดก่อนที่จะทําอยู่แล้วคือจริงๆค่ะกายบอกคุณหมอเลยว่าหนูอะไม่มีเลฟว่าอยากทาอะไรแต่ขอแค่ว่าอยากให้โง่เฮงหนูมีปัญหาหนูอยากได้โง่เฮงแบบนี้เสริมเรื่องของการเงินการงานโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณหมออะมีพื้นฐานในเรื่องของโง่เฮงอยู่แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าตัดให้ทรงนี้เลยคือคือก่อนทำนะคะคุณหมอ ยอมขายังไงก็ได้ค่ะช่วยหมอให้กอ,อกมาแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากคุณหมอเอาไว้พอถึงเวลาก็คือไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงต้องสารภาพเลยแต่พอออกมาแล้วก็ตกใจตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเห็นจมูกเลยปกติมันมัน,ม,นมันไม่มีมด,ด้านใช่แล้วก็จมูกบานก็จะเห็นแบบเออมันบานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้แบบเอ้ยก็เลยได้ตามที่คุณหมอเนี่ยจัดการให้ทั้งหมดเลยโดดเลยเพราะม<ๆ>ันเนื้อตรงนี้มันเยอะ เกี่ยวไหมครับผมหมายถึงว่าอะไรเงี้ยนะม่ถึงโดขนาดเนืเพราะว่าเนื้อตรงนี้มันเยอะครับคือว่าส่วนหนึ่งใช่ครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะยุบไปกว่าน,นี้นะยุบ<ม>ไปกว่าน,นี้นิดหน่อยมันจะสมดุลมากกว่าตรงจุดจุดอานี้หน่อยค่ะอย่างเช่นย,ยากผสมควรครับเพราะว่าถึงแม้ผิวหนังบางส่วนหนาบางส่วนบางเพราะฉะนั้นเวลาจ,จัดเรียงและอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องทําให้เข้ากับตัว แต่ละจุดซึ่งคําว่าโง่โง่แปลว่าหาใช่ไหมครับผม mm hmm. เพราะฉะนั้นตรงจุดนั้นก็จะต้องมาดูว่าหน้าผากเป็นยังไงบ้างคิ้วเป็นยังไงตัวหนกแก้มเป็นยังไงคางเป็นยังไงจมูกเป็นยังไงมันจะต้องบาลานซ์กันในสัดส่วนนี้ถ้าเกิดมันไม่บาลานซ์กันเข้ากันอย่างเช่นหน้าไทยแต่เอาจมูกฝรั่งมาแล้วมาปะมันเข้ากันไหมครับผม mm hmm. มันก็ไม่เข้ากันตรงจุดนั้นเพราะฉะนั้นเวลามองเราจะต้องมองในองค์รวมด้วย mm hmm. นะครับ ว่าเทรนปีเทรนปีนี้นะครับทุกมันจะเป็นแบบรูปแบบใหม่ที่เขายิงกันนะครับเทรนในปีนี้เท่าที่ตามในโอเคในออนไลน์นะครับนะก็เห็นมีอะไรนะของชายนิสเกิลในเรื่องของหน้าเด็กๆในเรื่องของตังจุดนั้นนะแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเข้ากับทรงอย่างนั้นหรือเปล่าจริงๆทรงแต่ละทรงเนี่ยไม่ใช่ว่าโอหมอขอรูปทรงนี้แล้วก็าาเอา,าเอาเล็บมาเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอก็ต้องตอบ ไปในความเป็นจริงว่าโอเคหมอว่าหมอจะพยายามทําให้มันดูโอเคเข้ากันกับหน้าของคุณนะแต่ว่ามันไม่ถึงกับว่ามันปเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นเหตุผลเพราะว่ามันอาจจะไม่เข้ากันก็ได้นะครับและสสาหรับถ้าคนจะมาทําที่นี่เราจะมีคำปรึกษาไหมหรือว่าเราจะแนะนํายังไงก่อนเขาอยากขอข้อมูลคำปรึกษาครับจริงๆก็ต้องทําความเข้าใจก่อนอย่าในระดับแรกอย่างที่ผมเกิดมาบอกว่าโอเคปัญหาของคนไข้คืออะไรนะครับ โครงหน้าของคนไข้เข้ากับอะไรแล้วก็ในเรื่องของผิวหนังอะไรพวกนั้นมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่มันจะยืดหรือมันสูงตามที่คนไข้ตรงจุดนั้นหรือว่าโครงสร้างภายในแผลเป็นลักษณะอย่างนั้นเป็นยังไงได้พอดีผมดูในเรื่องของจมูกด้วยผมก็เลยต้องจะต้องดูในเรื่องของภายในว่าผนังกั้นจมูกเป็นยังไงบ้างตรงส่วนของโอเคมันจะมีเทอร์มินเตมันจะมีในเรื่องของจุดนูนจุดนั้นจุดนั้นมันเป็นยังไงถ้าเกิดสมมติว่าในบางคนหมอ ขอทุบเ,เพื่อทําให้ตรงนี้มันเข้าไปแต่อย่าลืมว่าเวลาที่คนหน้าอ่อนหน้าเยาวเนี่ย<ม>เขาต้องการลอยมูลในส่วนของใบหน้าแต่ละจุดแต่ละจุด<ม>การทุบไปมันไปใ,ในบางคนนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าใน,ใน,ใ,นในทุกทุกคนจะทําให้ตัวในเรื่องของโครงสร้างของคนคนนั้นเนี่ยดูอายุเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางส่วนมันต้องแลกกันบางส่วนมันก็เสริมกันไปได้นะครับต้องพิจารณาเป็นปคนไหนเป็นชาย สุดท้ายคุณฟ้าฝากเอกจากที่นีจมูกและที่นี่มีนวัตกรรมอะไรบ้างครับได้ค่ะก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะคะในส่วนของอการเสริมจมูกนะคะจริงๆเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเราอะ่ะดูตามความต้องการของลูกค้าอยู่แล้วแต่เราอ่ะจะต้องมาปรับกับพื้นฐานบีเทคนิคที่คุณหมอที่อาจาร,รย์บีได้คุยมา่สักครู่นี้นะคะเพื่อความสมมาตรหรือเพื่อความบาลานซ์นะคะของหน้า องรวมนะคะเราจะสวยพื้นฐานเราสวยอยู่แล้วนะคะแต่ว่า,าทางโรงอ่าทาง B G B J H ผู้จงแจ้งวัฒนะเนี่ยจะช่วยให้สวยที่สุดในแบบของคุณบนความสมดุลน,นะคะค่ะและในส่วนของอบริการของเรานะคะก็จริงๆเนี่ยเรานำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาจากทางเกาหลีนะคะแล้วก็อาจจะมีให้บริการทั้งผิวพรรณนะคะแล้วก็สัลญยญกรรมความงามสัญยกรรมความงามครบวงจรนะคะก็ เรียนเชิญนะคะทุกท่านเข้ามาเปลี่ยนสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าที่ B J H ผู้จอมแจ้งวัฒนะคา่ะขออีกนิดน,นึงค่ะคือที่ใบกลัวมากๆในเรื่องของการทำจำมูกเพราะว่าายเป็น S L E นะคะไปเป็นโรคุุมิแวงซึ่งคนหมอก็ต้องคุมเรื่องของยานะคะแล้วก็ไม่อยากให้ทำจำมูกเพราะว่ากลัวว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเอฟเฟกตเกิดขึ้นแต่ว่าคุณหมอบีเนี่ยได้ดูแลทุกอย่าง ควบคุมเรื่องยาให้แล้วก็เช็คเลือดให้ทุกอย่างเลยถึงตัดสินใจทําแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่หลังจากนั้นเนี่ยไปก็ได้ไปฟอลโล่กับหมอที่ดูแล SLE อ่ะค่ะท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรอักเสบเลยไม่มีการอักเสบหรือต้องเพิ่มยาใดๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก็เลยรู้สึกว่าเออไปไปคิดถูกที่มาทําที่นี่ปลอดภัยมากๆค่ะ 你没干，我问题。